สวัสดีครับพี่น้องคริสตชนที่เคารพรักแล้วก็ ผู้ที่มีความเชื่อผู้ที่ยังไม่มีความเชื่อผู้ที่มีความเชื่ออยู่แล้วผมอยากจะให้ท่านเนี่ยเข้มแข็งขึ้น วันนี้ผมจะมาเป็นคำพยาน เป็นพยานเรื่องการไล่ผีขับผีนะ ก่อนอื่นต้องพูดถึงข้อพระคัมภีร์ก่อนเลย เป็นข้อพระคัมภีร์คลาสสิกสำหรับคริสตชน มาระโกบทที่สิบหก ข้อที่สิบห้าบอกว่าอย่างนี้ พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าจงออกไปทั่วโลก ประกาศข่าวประเสริฐแก่คนทั้งปวงผู้ใดเชื่อและรับบัพติศมาจะรอดผู้ใดที่ไม่เชื่อจะถูกตัดสินลงโทษ ผู้ที่เชื่อจะมีหมายสำคัญดังนี้เขาทั้งหลายจะ ขับผีออกโดยนามของเราหมายถึงนามพระเยซูนะ เขาจะพูดภาษาใหม่ๆหรือพูดภาษาแปลกๆเขาจะจับงูด้วยมือเปล่าและเมื่อดื่มยาพิษดื่มพิษร้ายเขาจะไม่เป็นอันตรายเลยเขาจะวางมือให้คนเจ็บป่วยและคนเหล่านั้นจะหายโรคอาเมน พี่น้องครับประเด็นในวันนี้ก็คือเรื่องการขับผีนะเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ผีผี ผมอยากจะเล่าสั้นๆแล้วก็กระชับตรงไปตรงมา มีใคร เอ่อสงสัยในรายละเอียดสอบถามเข้ามาในเมมได้ หรือโทรมาหาผมก็ได้นะ ผมยินดีที่จะดีเบตแล้วก็พูดคุยด้วย นะแต่ต้องใช้ความสุภาพและความถ่อมใจอย่างมากๆนะในเรื่องพวกนี้เนี่ย โอเคคริสเตียนที่เข้มแข็งนะครับไม่ควรกลัวผี ผมเห็นสังเกตหลายๆคนเนี่ยอ้างตัวว่าเข้มแข็งแต่ว่ากลัวผี ให้ไปห้องน้ำคนเดียวอยู่ในบ้านอยู่เนี่ยกลัวผีนะแต่เวลานั้นสำแดงว่าตัวเองเป็นคนเข้มแข็งมันเป็นเรื่องหน้าที่ตลกและน่าเศร้าในตัว นะละคนกันไป อ่าอ่าคริสเตียนไม่ควรกลัวผีนะที่เข้มแข็งแล้วคนที่ยังไม่เติบโตขอให้เติบโตขึ้น โอเค วันนี้จะพูดถึงเรื่องผีผมมีประสบการณ์กับผีเยอะมาก แต่วันนี้มันมีจุดไคลแม็กซ์อ่าอ่ามีเยอะอ่าเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังดีกว่าคริสตชนเนี่ย สร้างความแตกแยกและกล่าวโทษกันว่าอีกคนหนึ่งมีผีแล้วก็ขว้างจานขว้างอาหารบางคนเลวร้ายหนักเลยครับเตะจานข้าวกระจายนะครับ นะ อ้างฝ่ายตรงข้ามพอเถียงไม่ได้ไงก็โมโหก็มีอาการแบบนี้เกิดขึ้นใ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 น ในความเป็นจริงนะอันนี้ผมจะไม่พูดถึงความฝันนะวันนี้พูดถึงความจริงเลย นะมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าแล้วก็ผมบอกตรงว่ามันไม่ใช่ที่จะกล่าวโทษฝ่ายตรงข้ามว่าถ้าทำในสิ่งที่คุณไม่ต้องการตรงนั้นตรงนี้แล้วคุณบอกว่าเขามีผีสิง อันนี้ผมว่าคุณเลอะเทอะใหญ่แล้วนะเป็นเรื่องโจ๊กไปเลย นะ โอเคเมื่อมีผีมาครอบงำพวกเราเนี่ยมันจะทำให้เกิดความกลัวเมื่อเกิดความกลัวก็ไม่เกิดความกล้า เมื่อไม่เกิดความกล้าก็นำมาซึ่งความงมงายเมื่อนำมาซึ่งความงมงายก็ไม่นำมาซึ่งความเจริญหรือจำเริญ โอเค คริสเตียนต้องไม่กลัวผี โอเคก่อนที่ผมจะ ไปพูดถึงตรงนั้นเนี่ย ผมเคยเป็นคริสเตียนใหม่เมื่อประมาณสิบปีกว่าปีที่แล้ว นะ มันมีเหตุการณ์หนึ่ง ที่เรานั่งประชุมกลุ่มแคร์กันในกลุ่มสลานพฤกษ์ นะที่คริสตจักรมหาพรผมเป็นคริสเตียนที่โอเค อาจจะไม่มีประสบการณ์ในการขับไล่ผีเพราะคุยกันเรื่องผีผีก็ เออก็บอกผมว่าเคยผ่านผีมาเยอะผีองค์ผีอำอะไรเยอะแยะไปหมดเมื่อพระอัลเลาะห์ก็ไม่ช่วยผมนะตอนนั้นนะพระอัลเลาะห์ก็ไม่ช่วย นะผมไปคุกคีพวกอิสลามกับพวก นะมันก็คือถ้าเกิดเราพึ่งพาพระเหล่านั้นเนี่ย นะไม่ว่าจะเป็นขุนแผนแสนนางล้อมก็ช่วยได้แค่ชั่วคราว ทีนี้จะมา สรุปประเด็นสามอก็คือว่าหนึ่ง อธิษฐานพึ่งพาพระเจ้ามากๆที่เจอผีนะผีอำผีอะไรก็แล้วแต่ สองอัพความเชื่อก็คืออัพความเชื่อให้เป็นการขับไล่ผีด้วยพระนามพระเยซูอัพความเชื่อขึ้นไปสามคืออดอาหารอธิษฐานคือคุณน่ะต้องพึ่งพาพระเจ้ามากๆเมื่อเจอผีอ่ะมันไล่ไม่ไปอาจารย์อัพความเชื่อก็แล้วนะอธิษฐานก็แล้วมันเหลือวิธีอีกวิธีหนึ่งที่พระคัมภีร์สอน ให้อดอาหารอธิษฐาน นะ แต่หลายๆคนทำอะไรรู้ไหมครับหลงไปจากความเชื่อคุณเอาอาหารไปถวายผีแล้วคุณก็ไปกินอาหารที่ถวายผีและผีมันก็ยังตามวนเวียนทำร้ายคุณอย่างนั้นแหละ โอเคใช่ไหมครับ นี่เด็กผู้ชาย เย่น่ารักจังเลย นะ จะสรุปให้สั้นๆกระชับตอนนี้มันมีประเด็นของสังคมไทยคือว่าไม่เคยเกิดในสังคมไทยเลยมีครูบาแก้วไอ้ตัวดำๆไอ้ตอนแรกผมก็นึกว่าหนุ่มหลวงปู่ทวดนะเอ้าไปไปมามาดูข่าวเอ้า มันไม่บินข้ามสะพานไปเลยวะ <laughs> นะ นะ ตอนแรกเออคนขับก็ดีนี่ที่มัน รู้จักระมัดระวังไม่งั้นคอคอคอไอไอองค์องค์ไอนั่นดำๆนั่นคงอะแต่ดูไปดูมาไอ้นี่มันซาตานนี่หว่า ทีนี้ก็พูดสั้นๆพอ ผมจะมา เล่าถึง ตอนนั้นน่ะ อ่าเรื่องครูบาแก้วมันก็เชื่อมโยงกันผมจะเจอ ไปไปที่สุสานคริสเตียนโปรเตสแตนต์แห่งแรกในประเทศไทย แล้วเจอแมวดำกระโดดข้าม โลงศพแล้วผมไปอุ้มมาถ่ายรูปเพราะผมไม่กลัวผี แต่ตอนนั้นผมไม่รู้จักการไล่ผีแล้ววันนั้นเองเนี่ย อันนั้นการอุ้มแมวดำนะอุ้มจริงนะถ่ายรูปจริง แล้วก็ไปถ่ายรูปจริงแล้วสรุปว่าคืนนั้นเนี่ย ไปประชุมกลุ่มแคร์ที่สลานพฤกษ์แล้วมหาพรผมบอกไอ้ฐานแล้วบอกว่าต้องขับไล่เดิมนำไอ้ผมไม่เข้าใจหรอกวันนั้นคืนนั้นเองพระเจ้าเปิดเผยให้ผมเห็นเลย ไอ้แมวตัวนั้นเนี่ยมาในฝันแล้วมาข่วนผมข่วนกัดข่วนกัดที่แขนที่ผมอุ้มมันนั่นแหละ แล้วผมตื่นขึ้นมา ก่อนที่ตื่นนะผมบอกว่าจงไปในนามพระคริสต์มันไปเลยนะประโยคเดียวไปเลยแต่ว่าผมตื่นขึ้นมาเนี่ยผมเจ็บแขนมากแล้วเหมือนกับมีรอยเกิดขึ้น นั่นก็เป็นประสบการณ์หนึ่ง อ่านะอันนั้นเป็นความจริงด้วยกึ่งความฝันแล้วก็มาฝัน ผมขับไล่ ผีแมวในคริสตจักรที่หนึ่งสำเร็จในสุสานไป นะมันมาทำร้ายผมและตอนนั้นเป็นการขับไล่ผีครั้งแรกของชีวิตผม แต่ทีนี้ผมมาพูดถึงปีสี่เก้า ที่ซอยยี่สิบเอ็ดตอนนั้นผมยังไม่เป็นคริสเตียนหรือว่าเป็นคริสเตียนที่หลงหายไป นะ ผมก็เสพยา แล้วก็มีการกินเหล้านะแต่ถึงไม่เสพยากินเหล้าคุณก็เห็นแล้วว่าผมมีประสบการณ์กับพระเจ้าในตอนคริสตจักรมหาพรกรุงเทพ ในตอนที่เป็นคริสเตียนแล้วผีก็ยังตามมาราวีได้นะแต่พระเจ้าอัพความเชื่อให้ผมคือขับไล่ผีด้วยพระนามพระเยซูนะมันก็ไปนะทุกวันนี้ไม่มามานะแมวมาผม ผม ผมก็ขับไล่มันมันไม่มาเลยนะทีนี้จะพูดถึง ผีกระสือที่ซอยยี่สิบเอ็ดหมู่บ้านสหกรณ์ชุมชนโต๊ะบางฟังดีๆเลยนะ ชุมชนโต๊ะบางเนี่ยเป็นชุมชนอิสลามผมก็มีเพื่อนสหายมักจีเป็นอิสลามเท่านั้น พระอัลเลาะห์ก็ไม่ช่วยผมนะเพื่อนที่เอาขุนแผนมาครอบก็ไม่ช่วยผมคุยก็แป๊บเดียวแล้วมันก็มาอีก นะทุกวันนี้ผมเป็นคริสเตียนมีสันติสุขสบายใจไม่กลัวผี แล้วใครกลัวเนี่ยบางทีผมตวาดติเตียนด้วยทำไมคุณกลัวยังกลัวมีความเชื่อน้อยแล้วทำให้ผมลำบากใจด้วยเออเป็นอย่างนี้มันอึดอัดใจมันอึดอัดใจเหลือเกินที่เจอคริสเตียนที่กลัวผี ต้องมาพูดแล้วตอนนี้มีปัญหาสังคมนี่เลอะเทอะเละเทะไปหมดแล้วครูบาแก้วอะไรเนี่ยไปกันใหญ่แล้ว นะ ผีกระหังที่ซอยยี่สิบเอ็ด มีคนหนึ่งเป็นน้าผมเป็นญาติทางสายเลือดเลยคุณไปถามว่ารู้จักกันทั้งซอยยี่สิบเอ็ดชื่อน้าก้าวหรือก้าวเก้ายอดมันบอกว่าเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มกระโดดไปกระโดดมากระโดดไปกระโดดมาแล้วมีกลมๆเหมือนกระหังก็บอกเออกระหังชัวร์ ก้าวเนี่ยก็ไปเอาปืนยิงปลาจากบางต้นมาไปขอปืนยิงปลามาดักรอจะยิงกระหัง นะโอ้โหความเชื่อเหลือเชื่อเลยนะ แต่กระหังไม่ออกมาให้ยิงนะแถมโดนหลอกหลอนด้วยแล้วก็มีผีกระสือบอกมีผีกระสืออยู่ในป่านวธานีคุณจะสังเกตดูนะนะหมู่บ้านสหกรณ์ป่านวธานีซอยยี่สิบเอ็ด นะ วันนั้นเนี่ยผมนั่งอยู่กลางซอยระหว่างซอยสามกับซอยสี่ตรงหน้าโรงเรียนแขกกับเพื่อนตรง ตรงซุ้มผ้าใบ เพื่อนผมชื่อบังดำทุกวันนี้ยังขับวินอยู่คุณไปถามใครๆก็รู้จัก บังดำนะเฮียก้าวอะไรเนี่ยก็นั่งคุยกัน วันนั้นเองผมอยู่กับดำประมาณน่าจะ เอ่อเลยเที่ยงคืนแล้วล่ะ มีแสงไฟวูบวาบจากต้นไม้หนึ่งไปอีกต้นไม้หนึ่งวูบวาบวูบวาบ เฮ้ยมันก็ถามเฮ้ยเฮ้ยเต้เห็นนั่นเปล่าอะไรวะ แสงไฟตรงนู้นน่ะตรงป่านวธานีน่ะเห็นหรือเปล่า ผมบอกไม่เห็นดูดีๆดูดีผมเห็นแล้วเป็นแสงสีเหลืองๆทองทองเขียวๆ วูบวาบวูบวาบอยู่ตรงต้นไม้อะไรวะผมบอก ไอ้ดำบอกว่า อยู่ไม่ได้แล้วกูอยู่ไม่ได้กูไปก่อนกูเข้าซอยบ้านซอยสี่ก่อนเลยหนีคนแรกเลย ผมก็นั่งมองอะไรวะมันกลัวอะไรวะผมมองไปผมเห็นเลยครับ เป็น เป็นหัวคนผู้หญิงมีไส้ลากแล้วก็ตรงหัวใจอ่ะมีแสงวูบวาบวูบวาบ ผมก็นั่งตะลึงอึ้งอยู่ แล้วมันก็มองมาทางผม แล้วหน้าผู้หญิงนั้นเอง เปลี่ยนเป็นหน้าของผมผมตกใจมาก ผมกลัวกลัวเข้าไปไปซุ่มอยู่ในห้องร้างที่เฮียก้าวอยู่ ห้องเช่าร้างในซอยซอยสามเลยตอนนั้นไอ้มันโซดอามัดก็อยู่ นะเป็นอิสลามเคยเรียนโรงเรียนแขกมาด้วยโรงเรียนแขกแบบศาสนศาสตร์เนี่ยมันก็ มันก็ไม่ยอมโผล่หัวออกมาเลยเพราะมันก็เห็นเหมือนกัน นะไปถามได้ทุกวันนี้ก็ขับวินกันอยู่ผมก็ตกใจมาก ผมก็หัวฟูเลยนะ แล้วก็อึ้งไปหลายวันเลย นะมีจริงๆครับมีตามพระคัมภีร์จริงๆมีตามความเชื่อ ฉะนั้นแล้วไอ้ผีกระสือเนี่ยมีจริงในสังคมไทย ในสังคมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีหมด แล้วมันก็เชื่อมโยงกับผีกะผีกะพอผมปรึกษาเรื่องผีปอบครูบาแก้วมีเกี่ยวกับผีปอบผีกะผมก็นึกถึงกระสือเลยแล้วผมเพิ่งเพิ่งพูดคุยกับคริสเตียนเมื่อวันก่อนเองจนคริสเตียนนั้นอาจจะกลัวๆก็เลยไม่อยากให้ผมพูดต่ออ่ะมันเรื่องจริงอ่ะเออเจ้าใจป่ะคุณไม่ถามเลยถามบังโซดอามัดคุณไม่ถามไอ้พวกนั้นไอ้เฮียก้าวหรือว่า บังดำตัวใหญ่ๆเหมือนโกเลแอดก็ได้ถามว่ามีจริงเปล่าที่นั่นน่ะ ที่ป่านวธานีติดหมู่บ้านสากรติดอันเนี้ยนะ วัตถุประสงค์ของผมที่พูดคุณคุณต้องมีความเชื่อในพระเจ้าแล้วคุณจะหายกลัวแล้วคุณจะไล่มันได้ในนามพระเยซูคริสต์ และก็ จะทำให้ชีวิตคุณจำเริญมีความสุขขึ้นด้วย นะ ไอ้ผีพวกเนี้ยบางทีคุณมีศีลธรรมดีคุณมีอะไรมันไม่มารบกวนคุณแต่เมื่อลูกหลานคุณติดหยุดติดยาหรือทำอะไรไม่ดี มันจะเข้ามาหาพวกหัวอ่อน แต่ถามว่ากระเทือนในครอบครัวไทยไหมกระเทือนเพราะว่ามันทำให้ ให้อะไรวะ ให้สังคมไทยเนี่ย เกิดความแตกแยกเกิดความกลัว แล้วก็มันชอบมันชอบพวกหัวอ่อน แต่ถ้าคนมีความเข้มแข็งในจิตใจแล้วเนี่ยพึ่งพาพระเจ้าแล้วเนี่ยมันจะเป็นคนที่แข็ง และเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นได้โอเคครอบครัวคุณ ศีลธรรมดีนะผีไม่มารบกวนหรอกแต่ลูกหลานคุณเนี่ย ไปยุ่งเกี่ยวยาเสพติดเลยแล้วก็ความบาปทางเพศมันจะเข้ามาหาแล้วมันกระเทือนไปหมด แต่อาจารย์เปาโลบอกว่า จงเชื่อและทางครอบครัวคุณจะรอดขอพระเจ้าอวยพรครับ ขอพระคริสต์สถิตอยู่ด้วยและขอให้พระนามของพระองค์แผงฤทธิเดชในชีวิตของคุณมีฤทธิเดชในชีวิตของคุณขับไล่ในนามพระเยซูขับไล่ผีปกป้องคุณจากกระสือกระหังและผีทั้งปวงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะเป็นแดกกุลงเดคาร่าครูบาแก้วอะไรก็แล้วแต่ พระเจ้าจะปกป้องคุณในนามพระคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพร